มนุษย์ คุ้นเคยกับปรากฏการณ์กลางวันและกลางคืนมาตั้งแต่มนุษย์คนแรกได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ แสงจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันทำให้พื้นผิวโลกอุ่น และมีความสว่างมากเพียงพอที่สิ่งมีชีวิตต่างๆมองเห็น และสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวก เวลากลางคืนหลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ก็จะหมดไปด้วย พื้นผิวโลกจึงอยู่ในความมืด อุณหภูมิเย็นลง ดังนั้นหลังจากที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ใช้พลังงานในการดำเนินชีวิตมาทั้งวันแล้ว ร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า กลางวันจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อน สาเหตุที่เกิดกลางวันและกลางคืนขึ้น เป็นเพราะโลกของเราหมุนรอบตัวเอง เมื่อซีกโลกหนึ่งหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ซีกโลกด้านนั้นก็จะเป็นเวลากลางวัน ในขณะที่ซีกโลกด้านตรงกันข้ามที่หันออกจากดวงอาทิตย์
ตัวเองนะครับ
จะเป็นเวลากลางคืน
ดวงอาทิตย์และดาวฤกษ์ต่างๆนะครับก็อยู่นิ่งบน ทรงกลมท้องฟ้านะครับ การที่โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์กลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็ทำให้ดวงอาทิตย์นะครับขึ้นตกนะครับโดยขึ้นทางทิศตะวันออกและก็ตกทางทิศตะวันตกนะครับ ถ้าเราเริ่มสังเกตจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวลาที่ถ้าสมมติว่าเรานะครับเป็นผู้สังเกตที่แทนตุ๊กตาตัวนี้ ตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้าจะเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก คราวนี้เมื่อเวลาผ่านไปอีก โลกก็หมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวัน ถ้าเกิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลา6 โมงเย็นโอเคนะครับประมาณ6 โมงเย็นจะเห็นว่าดวงอาทิตย์เริ่มลับจากขอบฟ้าไปแล้วโอเคนะครับ และถ้าเกิดว่าต่อไปอีก6 ชั่วโมง ตรงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน ก็อีก6 ชั่วโมงก็เป็นเวลา เช้าอีกครั้งหนึ่ง
การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้ผู้คนบนโลกเห็นการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ตลอดทั้งดวงดาวทั้งหลายบนท้องฟ้า ซึ่งการขึ้นและตกนี้ก่อให้เกิดการกำหนดทิศต่างๆขึ้นอีกด้วย ด้านที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าถูกกำหนดให้เป็นทิศตะวันออก ส่วนด้านที่เห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป เรียกว่าทิศตะวันตก การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ยังทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์รุ่งอรุณและสนธยา